สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกนะคะ วันนี้เราก็มากับลุงพลป้าแตนนะคะ นี่เขาเอารถเข้าศูนย์นี่ ไม่รู้ว่าจะเอามาทำอะไรบ้างนะคะ
ลุงเอารถมาทำอะไร
เขาถ่ายเบาะเขาจะทำทะเบียน
อ๋อมาถ่าย
ทำเรื่อง ทำเรื่องขอทะเบียน
อ๋อ มาขอทะเบียนนะคะ
อ๋อ
เราทำรถใหม่ด้วยใช่ไหมลุงเขาก็เลยต้องมาถ่ายรูปดูว่าแต่งแบบไหนแบบไหนใช่ไหมก้าวบอกจริงไหม
ไม่ใช่ว่าทำรถใหม่ มันต้องเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
เบาะ
เพื่อที่จะจดทะเบียน
อ๋อมา
อ๋อ
อ๋อมาจดทะเบียน
จดทะเบียนส่วนบุคคล
มาจด อ๋อ คือมามาจดทะเบียนส่วนบุคคล
ถ้าเป็นป้ายเหลืองอะรถสาธารณะไม่ต้องเปลี่ยน ไม่ต้องเปลี่ยนเบาะสี่แถวเหมือนเดิมได้
อ๋อ
Understand Understood
มันแปลว่าหยัง
You understand
No
โอ้ยการข้อจักบาทซะเนาะ
Not understand
เออ
ฮะการข้อจักบาทซะเนาะนี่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 เห็นพร้อมหมด
เดี๋ยวเดี๋ยว วันนี้จะขอซื้ออะไร
เห็นพร้อม
มีช็อตหวานด้วยป้าแต่ระวังเสียทรัพย์
เมื่อวานนี้ก็ทั้งวันแล้วนะเองเมื่อวานทั้งวันแล้วนะเมื่อวานเนี่ย
อะไรทั้งวันไม่ได้ไปด้วยนี่มีอะไรทั้งวัน
อุ้ยถ้าจดทะเบียนก็ต้องรู้ป้ายทะเบียนใหม่อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ๋อ
ยังยังตัวส่วนตัวเลขเรายังไม่ได้นี่มันต้องคุยเขาก่อน
อดเลย
ต้องถามเขาอาจารย์ก่อนถ้าเขาเลือกได้นะถ้าเขาเลือกได้
ไม่ต้องถามเนาะเราก็เอาเลขมงคลที่เราคิดว่ามันดีพอแล้ว
เจ็ดเก้า
เลขมงคลมันจะมีสักกี่ตัว
ลุงลุงจองไหมล่ะ
เจ็ดเก้าเจ็ดเก้าออกเลย
ลุงลุงจองไว้ไว้ไหม
เดี๋ยวเขาก็จะแจ้งให้ไปแจ้งอยู่
อ๋อ อ๋อต้องไปแจ้งเขาก่อน
เพราะเขาต้องนั่นไปที่ขนส่งว่ามันมีตัวมีเลขอะไรบ้างที่เขาจะให้เลือก
อ๋อ
อันนี้ก็รอเจ้าหน้าที่เนาะ
เอาแล้วเมื่อกี้เขาว่าไงน้องคนสวย
เขาถามว่ามาทำอะไร
เขาถามเขาถามว่านัดไว้แล้วใช่ไหมคะ
จ้า
สงสัยเราเราต้องไปหาที่ที่ลุงนัดไว้อะข้างใน
เดี๋ยวแกเกก็
ใช่ใช่
บอกเขาแล้วบอกเขาแล้วว่าเราจะมานี่
จะมาแกบอกก็จะมานี่บอกแล้ว
อ๋อ
ก็จะมาที่นู่น
นั่นไง
จะมาแล้วนะ
อืม
ฝากฝากคาราซี่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมาต่อ
แล้วก็เปิดได้คือคือลุง
ไม่ได้
นี่ค่ะ
น่าเป็นสอง
เดี๋ยวเขาก็มาถ่ายรูปเขาจะถ่ายรูป
เดี๋ยว เดี๋ยวพี่เซลเขาตกใจ อ้าวทำไมทำเบาะใหม่ทำไมมีล้อล้อแบบนี้
ถือว่าเอาที่สอง
อยู่ในรถ
ต้อง
อันนี้ไม่ใช่นะคะ อันนี้เป็นล้อของตาชาญนะคะ <laughs> เป็นสามล้อ
เดี๋ยวให้เพิ่นเพิ่นจะเช็คเนาะ
ล้อของใบบุญ
ให้เพิ่นเช็คก่อน
เดี๋ยว
เก้าใช่ไหมครับ ถูกไหมครับ
มันต้องไม่ได้
ไม่ใช่
สิบสองที่นั่งเดี๋ยวสิบที่นั่งขึ้นไปก็ได้
จุดเที่ยงขึ้นไป
บอกแต่ไม่ต้องพักบอกคือมันลูกมาอีกเอาบอกอันนี้ขึ้นให้เป็นให้มันได้สิบสองที่นั่งก็ได้เอาตรงกลางขึ้นไปก่อน
อ๋อตรงกลางขึ้น
อ๋
นั่งได้สิบสองที่นั่ง
อืม
อืมรถมาไม่ได้
ให้มันได้เป็นสิบสิบสองที่นั่ง
อ๋อแปมเดี๋ยวเอาบอกขึ้นแล้วตรงมามาถ่ายข้างหน้าไว้ก่อนรอบนึง
ทั้งหมดจะมีสิบสองที่นั่งนะ
ต้องทาง
อืม
เดี๋ยวมันเข้า
ของต้องเอาออกไหมครับ
ไม่ต้อง
แล้วปิดเลย
เอ้า ใครมา คือคือเป็นตา
อันถ้าไม่อยากให้เปิดน้ำมันมันจะมาหลายขั้น
อ๋อ
โอ้ยน้ำท่านไหนอาบอยู่เนาะ
ไม่ใช่หรอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เพิ่นเพิ่นมีธุระ
บอกไปอาบน้ำไงเมื่อเช้าท่านได้อาบน้ำก็เลยมา
เพิ่นมีธุระจะไปส่วนตัวแบบกระหนุงกระหนิงมีนอกลู่นอกทาง
นั่น หาประเด็นให้คอยอีกแล้วเจ้านี่
ไม่เพราะว่ารถตู้ก็ว่างหลายที่นั่ง
คุยธุระส่วนตัว
อ๋อ
บนรถตู้จะได้ยินหมด
อ๋อ
ไม่ส่วนตัวมันไม่ส่วนตัว
มันไม่ส่วนตัวนะคะ
ที่สั่งก็ได้นะคะ
โรบินสันครับเอ่อโยกไปทางเอ่อบีควิกกับโรบินสัน
โรบินสันนี่
อ่าโปโป
ครับโอโซน
มี
มา
อ่ะ
ทำอะไรเนี่ย
มีเขารับประกันด้วย
ไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วลุง
ใช่ขอรับประกันสองวัน
สามลูกกินเนี่ยลุงบอกวันนี้ลุงทำอะไร
ใช่เขารับประกันด้วย
ค่อยบอกเจ้าแล้ว
ยังไงก็โลตัสนะคะพี่โลตัส
จะไปผิดที่ใช่ไหมใครบอกเจ้าเหรอ
ค่อยบอกเจ้าแล้วแต่เจ้าไปนู่น
โอ้ไปรอไปรอลุงอยู่นู่นตั้งนาน
คือหมอมากเลยค่อยบอกเจ้า
อ๋อ
ค่อยบอกเจ้าแล้วแต่เจ้าไปอยู่นู่นไปรอไหน
แล้วค่อยลืมบอกเจ้าค่อยบอกเจ้าแล้วค่อยลืมบอกเจ้า
วันนี้ลุงลุงมาสู่มาทำอะไรครับวันนี้
พาน้องใบบุญมา
มาถ่ายถ่ายภาพถ่ายภาพสวย
ถ่ายภาพ ถ่ายภาพครับ ถ่ายภาพเบาะเพื่อที่จะทำทะเบียน
โอเคครับผม
ก็คุยกับทางเซลล์โตโยต้าเรียบร้อย
ครับผม
ก็เดี๋ยวพี่ก็จะส่งเรื่องมา
ครับ
แล้วก็พาเร็วๆ น่าจะ
น่าจะเร็ว
เป็นเดือน เป็นเดือนเป็นเดือน
เป็นเดือนนะเป็นเดือนเนาะรอ
ได้คำตอบได้ได้อาทิตย์นี้
รถเนี่ยประมาณสองเดือนสามเดือนได้ได้ไปขาวนะ
ป้ายนะประมาณสองเดือน
สองเดือนใส่แดงมาประมาณสองเดือน
โอ้
ครับ
ใส่ไปเลยค่ะ
ก็นานอยู่นะ
เพราะว่ารถตู้จะนานนิดนึง
ใส่ทั้งปี
อืมได้ไปเลย
ใส่ใส่ตลอดได้ไหมครับ
แต่ว่าลุงลุงไปไหนลุงต้องจดนะครับ
ได้ค่ะ
ว่าวันนี้ลุงไปที่ไหนเวลาเท่าไหร่ต้องจด
เอาปากกา เอาดินสอเขียนเนาะ
นะ
ได้ค่ะได้เลย เขียน
อ๋อ
นะครับ
ไว้จนกว่าจะได้ป้ายแดงป้ายขาว
ครับ
เราต้องเราต้องเข้าบ้านก่อนตะวันตกดินนะครับ
ครับ
ที่สำคัญใช่ไหม
แล้ว แล้วถ้าตะวันตกดินแล้วยังไม่เข้าบ้านนะ
ก็
จอดข้างทางเลย
ร้องหานอนครับ ไปครับลุงเดี๋ยวเราไปนู่นนะไปสั่งกัน
โรบินสัน
เอาวิสัน
ไปไปอบอบอบส้นดิ
เอาไปกินข้าวก่อน
ขอบคุณครับคุณพนม
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เดินทางปลอดภัย
ครับเดี๋ยวเราเดินทางไปนู่นกันนะครับ
เร็วไปเปิดประตูไปเปิดประตู
ป้า
อยากใส่กิน
เร็ว
ป้าต้องเปิดสิ เพราะว่าเป็นรถป้า
เออเปิดประตูรถเจ้าของก็เปิดประตูให้เจ้าตัว
หาทายเอากระเพรา
ใช่เอาไปของเนี่ย
เซิร์เซิร์
ขอบคุณค่ะ
เชิญค่ะเชิญค่ะนี่เอาผายมือพร้อม
อ้าว อ่ารอปิดประตูด้วยนะ
โอ้ป้า
นี่
ไหนบอกว่า
ตื่นไม่ทันในรถตัวเองมาอีกแล้วตื่นไม่ทัน
อ่ะปิด ปิดประตูเร็ว เด็กๆ
สาย
น่าจะมาด้วยกัน
ป้าปิดประตูเร็ว
โอ้
ไป
เบาไป
เออปิดเบาๆนะ ปิดเป็นไหมปิดเบา
พ่อแม่
โอ้ขอโทษครับโอ้พี่แต่พ่อพี่ประตูพ่อเออ
เด็ก
อ่า
นี่
ส่งรถ
มันก็วิ่งเข้าปึ๊บ
เห็นไหม
นี่
โอ้โห พอใจไหมปิดปิดเท่านี้ ลุง
พอใจหลาย
โอเคไว้ใจหลาย
อ๋อไม่งั้น ไม่ที่ถามนี่
เนี่ย
ที่ถามนี่ก็เพราะว่า
รัดซ้ายเลย
ต่อไปนี่จะให้ป้าปิดแล้วก็เปิด เพราะว่า ไม่ มันเป็นรถป้าไง
ต่อไปนี้จะเล่าถึง
นี่
อย่าบังเด้อ
อาหารอร่อย
อย่าบังนะจ๊ะ
ฮะ
มันมุมอับนะจ๊ะ
มา
มันมีกล้องอยู่เลยเนี่ยกล้อง
ต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหารอร่อย คือส้มตำกินบ่อยๆ รสชาติแซ่บดี วิธีทำก็ง่าย
ตื่นเบิดว่ามันเสียงอีหยัง
จะบอก
อ๋อ
ได้ต่อไปนี้
เอาไม่จบเพลง
มันมีวิธีวิเศษเหลือหลาย
สรุปแสดงว่าหิวส้มต
ใช่แล้ว
ติดแดงติดแดง
อยากแสดงว่าอยากกินข้าวแล้ว
ไปซื้อมะละกอ
ติดแดงอย่างเงี้ย
ลูกพอเหมาะเหมาะ
ฮะ
ำป้าอย่า
ติดแดงหยัง
ป้าอย่าร้องเหมือนดิ
อืมเหมือนโพด
ร้องให้ผิดคีย์
เอามันเหมือนเหรอ
มันคือโพดอืม
เหมือน
อ้าว
ป้า ป้าบอกว่าถ้าร้องเหมือนนี่ติดแดงป้าก็พอใจ
สับ สับ เชอะเชอะ
เหมือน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 จะไม่รอด
ไม่ต้องมากมายเฮ้ย
เหมือนจะไม่รอด
อืม
ต่อไปนี้นะคะ เตรียมพริกกับกระเทียมค่ะตอนนั้น
อืม
เรากำลังจะไป อ้าว ออกทางไหนลุง
ออกผิดทาง
นี่ก็ได้
สลิกซิกแซกสลิกซิกแซกเหลือเกิน
อันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ได้
นี่ เราจะไป
ก็ลูกศรมันทำเนี่ยบนซ้ายบนขวาแล้วก็ต้องออกนี่แล้ว
มันเหมือนมีดาวอยู่บนหัวตอนนี้เนี่ย
เราก็จะไปล้างรถนะคะ
รถไปล้างแล้วก็ไปกินข้าว
เดี๋ยวรอดูว่าลุงจะไปฮะ
เอารถไปล้างก่อนแล้วก็ไปกินข้าวก่อนเพราะยังไม่ได้กินข้าว
เออไปกินข้าวกัน ไปกิน
โอ้ย
เช้า
ข้าวเช้าเด้อ
ยังไม่ทันกินข้าวเช้า
อืม
เอ้ย
อ๋อบ่เป็นหยังดอกเพราะว่าข่อยก็ยังบ่ทันกินคือกัน
แบบใส่ skill อยู่นี่
ตอนนี้ก็
ที่แรกข่อยก็ว่าสิไปหาอันหมองกินข้าวนั่นล่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะธุระเรา
ค่ะสำหรับ
อ้าว ไปต่อตรงไหนแล้วเมื่อกี้นี้
จะ turn เกียร์อยู่เรื่อยเลยเนี่ย
ฮะจะเทิร์น
สำ
จะ turn จะ
เกียร์อยู่ด้วย
turn จะ turn เกียร์อยู่เรื่อย
จะเทิร์น จะเทิร์น
โอ
สร้างว่าแถ้บาทเนี่ยโอ้ย
เคย
เป็นตะมันใจไม่ได้ไปน้ำไม่ได้
เออ
อ่า
อื
เคยเคยโตเลย
ม ต่อไปนี้
ค่ะสำหรับ คลิปนี้
จะเล่าถึงอาหารอร่อย
ติดแดงอีกแล้ว สำหรับคลิปนี้ของน้าตายกกอกก็ขอจบคลิปก่อนนะคะฝากกดไลค์
คือส้มตำกิน บ่อยๆรสชาติ
กดแชร์ กดติดตามช่องน้าตายกกอกด้วยนะคะ
ดี
เดี๋ยวติดแดงค่ะ
หิวแล้วค่ะตอนนี้
บ๊ายบาย
หิวมากแล้ว